เจ๊จงเนี่ยเป็นคนที่ไม่หวงสูตรเลยครับ
ใช่
จริงเหรอ
ใช่หลายๆคนอ่ะชอบว่าเจ๊บอกว่าต้องมีกั๊กบ้างแหละ ถ้าไม่เชื่อก็แล้วแต่มันจะมีแค่ที่เห็นทั้งหมดเนี้ยข้างหน้านี้เลย
แต่เจ๊จงใช้หมูดูดีมากเลยอันนี้
จริงๆอ่ะเจ๊จะใช้สะโพกหลังเมื่อเช้าร้านเขาหมดเขาก็เลยส่งอันนี้มาให้แต่ใช้สะโพกหลังจะอร่อยกว่านะ
ดูดีจังเลยอ่ะ ครับต้องผสมไหมพี่แต้วมาดู
เดี๋ยวเจ๊จะบอกให้ว่ามันมีอะไรมั่งนะอันดับแรกคือเราก็จะมีนมสดมีซอสภูเขามีซีอิ๊วขาวเกลือแป้งมันกระเทียมนะแล้วก็น้ำตาลปี๊บพริกไทยดำน้ำตาล
มาดูสิเอา
ผงปรุงรสแล้วก็ชูรสแล้วแต่จะใส่ไม่ใส่อีกอย่างหนึ่งค่ะ
คืออะไรครับ
น้ำมันหอย
น้ำมันหอยมาแสดงว่าที่ใครอยากเริ่มต้นทำมาหากินทอดขายได้เลย
ใช่
ทำตามไปแล้วครับมา
น้ำมันหอยเครื่องปรุงนะก็ไม่มีอะไรมากเราก็ใส่สัดส่วนแบบเหมือนเท่าๆกันอ่ะคือเจ๊ทำไมถึงคิดแบบนั้นรู้ไหมคือตอนนั้นอะเวลาไปกินส้มตำจะสังเกตไหม
ครับ
เวลาที่เขาใส่มะนาวช้อนหนึ่งน้ำปลาช้อนหนึ่งปลาร้าช้อนคือรสมันจะเข้มข้นใช่ไหมนอกจากว่าเอ้ยเราอยากกินเปรี้ยวก็จะอาจจะเติมมะนาวไปนิดนึงอันเนี้ยคือเจ๊ไม่รู้ว่าเจ๊คิดถูกหรือคิดผิดด้วยอยากจะบอกว่าเรียนก็เรียนมาน้อยใช่ป่ะแต่ว่าใช้วิธีการสังเกตเอา
ครับ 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 ครับ
พอเราทำได้น้ำประมาณนี้ใช่ไหมเราก็จะเอาหมูลงไปหมัก
ครับเอามา
ถ้าถามว่าหมักแล้วต้องทิ้งไว้นานขนาดไหนสำหรับเจ๊อะแต่ก่อนเนี้ยที่เราหมักกันเราไม่มีการทิ้งไว้เลยนะหลังบ้านอะ
ครับ
พอหมักเสร็จเขาก็จะใส่ถังลากมาเด็กก็จะทอดเลยเจ๊ไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรเลยอะแค่มีความรู้สึกว่าเลือกของที่มันดีที่สุดแค่นั้นเอง
ครับ
อันนี้นะคะ
อันนี้คือ
พอเราหมักได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมแป้งทอดกรอบมันก็เหมือนแป้งทอดกรอบตามตลาดทั่วๆไปอ่ะเราก็เอามาผสมน้ำแล้วก็เดี๋ยวเอาอันนี้ลงไปชุบแล้วก็ทอดใช่
ครับ ครับ อ๋อจุ่มแล้วก็ทอดโอเคมาเดี๋ยวดูนะครับวิธีการทอดนะครับ หมูทอดเจ๊จงนะครับทอดสดๆเมื่อกี้นะครับที่เราหมักกันนะครับมาแล้วนะครับผ่านไปประมาณ15 นาทีเนาะ
ได้
มาแล้วนะครับแสดงว่าลูกเจ๊จงหั่นหมูทอดหมูเป็นทุกคน
ทำตั้งแต่
ทุกคนฮะทุกคนเป็นหมดสอน
ใช่เป็นหมดลูกเขยลูกสะใภ้ต้องเป็น
เจ๊จงชิมก่อนชิม ก่อน
ให้เจ๊ชิมใช่ไหม
ชิมก่อน ชิมก่อนว่าร้อนไหม
อันนี้มันจะเป็นลูกเจ๊ได้ไหมวะเนี่ย
ได้นี่โอ้ยร้อนร้อนร้อน
มันแกล้งเจ๊แล้วอ่ะเห็นไหม
อร่อย เดี๋ยวลอง
อันนี้ยังไม่ได้ ขยมเสร็จแล้วทอดเลยนะ
อร่อยเนี่ยเฮ้ยแป๊บเดียวเอง
เชื่อได้ไหม
อร่อยอร่อย